จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเกมที่เอมิเรตส์สเตเดียมนะครับ จบเกมเป็นทางฝั่ง Arsenal เปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ สาม ประตูต่อ สอง นะครับ โดยคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นคู่ที่คลาสสิกมากๆ เรียกได้ว่าเจอกันทีไรก็สนุกทุกนัดนะครับ ตั้งแต่สมัยยุคเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันและก็อาร์เซนเวนเกอร์ด้วยนะครับ โดยเกมนี้ขุนพลปีศาจแดงก็เรียกได้ว่าขนมาแทบจะชุดใหญ่เลยนะครับ ขาดก็เพียงแค่คาเซมิโร่แล้วก็อองโตนี่มาร์เซียด้วยนะครับ นำทีมโดยไม่ว่าจะเป็นมาคัสแรดฟอร์ด บรูโน่ เฟอร์นันเดส ราฟาเอล วาราน ลิซาโด มาติเนส เรียกได้ว่าของหนักทั้งนั้นเลยนะฮะ โดยรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงมีดังนี้นะครับ ผู้รักษาประตูเป็นดาบิด เดเคอาร์ นะครับ เซนเตอร์แบ็กสองคนเป็นราฟาเอล วาราน จับคู่กับลิซาโด มาติเนส แบ็กขวาใช้บริการอารอน วานบิสซาก้า ส่วนแบ็กซ้ายเป็นหน้าที่ของลุคชอเช่นเคยนะครับวันนี้อย่างที่ทราบกันนะครับ ไม่มีคาเซมิโร่เลยต้องเป็นหน้าที่ของสกอตต์แม็กโทมิเนจับคู่กับคริสเตียนอิริกเซนนะครับ กองกลางตัวรุกเป็นบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับ ปีกซ้ายเป็นมาคัสแรดฟอร์ด ปีกขวาเป็นแอนโทนีหน้าเป้าเป็นวาลเวกฮอสนะครับ เกมนี้ต้องบอกว่าเอริกเทนฮากวางแท็กติกมาค่อนข้างดี คือรูปเกมนี้ไม่ได้เป็นรองสักเท่าไหร่นะฮะแต่ก็เป็นธรรมดาครับ เจ้าบ้านก็ต้องเป็นฝ่ายครอบครองบอลแล้วก็เปิดเกมเข้าใส่ แต่ก็นั่นแหละฮะ ทางฝั่งทีมเยือนก็มาได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ สิบเจ็ด จากความยอดเยี่ยมของมาคัสแรดฟอร์ด ที่ลากเข้าไปยิงหน้ากรอบเขตโทษ เป็นประตูขึ้นนำของทีมเยือน แต่จากนั้นไม่นานประมาณ หก นาที ทางฝั่งเจ้าบ้านก็ได้ประตูตีเสมอจากเอ็นเคเทียในนาทีที่ ยี่สิบสี่ ทำให้เกมกลับมาสูสีกันอีกครั้งหนึ่ง สุดท้ายจบครึ่งแรกไปด้วยผลสกอร์เสมอกัน หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับเริ่มครึ่งหลังมาไม่นานประมาณนาทีที่ ห้าสิบสาม ก็เป็นบุกโยซาก้านะครับ โชว์ความยอดเยี่ยม ตัดเข้าซ้ายแล้วยิงเข้าไปอย่างสวยงาม Arsenal ขึ้นนำ สอง ประตูต่อหนึ่ง แต่จากนั้นไม่นานแหมทันกันจริงๆนะฮะ ก็เป็นทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ที่ตีเสมอได้เป็น สอง ประตูต่อสอง จากลูกเตะมุมมงโดยลิซันโดมาติเนส เป็นประตูในนาทีที่ ห้าสิบเก้า ผลสกอร์ออกมาเสมอกัน สอง ประตูต่อสอง นะครับ รูปเกมก็เหมือนจะเสมอกันไปด้วยผลสกอร์ สองต่อสอง นะครับ แต่ไม่ใช่ครับ ในนาทีที่ เก้าสิบ เป็น Arsenal ที่ทำเกมขึ้นมา และได้ประตูชัยจาก เอ็นเคเทีย จบเกม Arsenal เปิดบ้านชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ สาม ประตูต่อสอง โดยหลังจบเกมเอริกเทนฮากก็ได้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า
เรายังต้องพัฒนาอีกเยอะ เราจำเป็นต้องเล่นเกมรับให้ดีกว่านี้ เราจำเป็นต้องเลี่ยงไม่ให้เกิดข้อผิดพลาด เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เรายังเป็นทีมที่เสียประตูยาก แต่พอมาอาทิตย์นี้ มันกลับกันอย่างสิ้นเชิง แต่ก็ต้องชม Arsenal ด้วยว่าพวกเขาเล่นบอลกันได้ดีมาก ถ้าพูดถึงเรื่องการคว้าแชมป์ เราไม่เคยพูดถึงเรื่องการคว้าแชมป์มีแต่คนอื่นพูด ทุกคนต้องไม่ลืมว่าเรายังอยู่ในกระบวนการพัฒนาทีม ให้กลับไปอยู่จุดที่เราเคยอยู่ เราสร้างโอกาสได้แต่เราก็ไม่ควรสร้างข้อผิดพลาดด้วย
สุดท้ายนี้ฝากเอาไว้ด้วยกับช่องตัวหลักนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปออกมาอีกต่อไปนะครับ ยังไงเด็กผีอย่าเพิ่งเสียใจไปนะครับ หนทางยังอีกยาวไกลครับ